เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุปผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสือ อ่านอีกครั้งก็ยังชอบ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบางอีกเช่นเคยนะคะ พี่เปิ้ลกับน้องพลอยจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนพิการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายในสังคมที่เราอยู่ค่ะ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจและก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะคะพี่เปิ้ลแต่ก่อนอื่นพลอยอยากให้ผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงพี่เปิ้ลด้วยเนาะ ลองนั่งนิ่งๆ แล้วก็ลองทบทวนดูค่ะว่า เอ๊ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ย เราเคยมีโอกาสรู้จักได้ผูกพัน ได้พูดคุยกับคนพิการ
อืม
มากน้อยแค่ไหน เป็นตอนไหนเมื่อไหร่ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะพลอย ทำให้พี่ได้นึกถึงถ้าเป็นประสบการณ์ล่าสุดเนี่ยก็คือเพื่อนพี่เปิ้ลคนหนึ่งที่เคยเรียนชั้นม.1 ด้วยกัน แล้วก็โตมาด้วยกันนะคะ แล้วก็มาเข้าที่จุฬาด้วยกันเนี่ยจนจบมหาลัยก็ไปทำงานต่างคนต่างทำงานก็ยังเจอกันบ้าง แล้วก็เพิ่งมาสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาเดินไม่คล่องเนอะ แล้วเขาก็เลยไปพบคุณหมอ ก็เลยทราบว่าเป็นมะเร็งที่ก้านสมองค่ะ
โอ้
แล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ย ก็ทำกายภาพบำบัด เพราะว่าเขาสูญเสียทักษะการพูดแล้วก็การฟัง แต่ว่าพอทำกายภาพบำบัดสักประมาณ 2 ปีได้ค่ะ ก็กลับมาเริ่มเขียน แต่ต้องเริ่มเขียนจากกอไก่ขอไข่ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เริ่มพูด อย่างพี่เปิ้ลไปเยี่ยมบ้าง แล้วก็ติดต่อกันทางไลน์ ก็แรกๆเขาจะส่งเฉพาะสติกเกอร์ไลน์ แต่หลังๆเนี่ยเขาเริ่มพิมพ์เป็นคำๆมาได้แล้ว ซึ่งเรารู้สึกเลยว่าเพื่อนพัฒนาการขึ้น
ที่พอเริ่มต้นถามอย่างนี้ค่ะ อยากให้ลองทบทวนกันว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ประสบการณ์ที่เราได้พูดคุยกับคนพิการ ได้เจอคนพิการเนี่ย มากน้อยแค่ไหน แล้วมันส่งผลกับชีวิตของเราบ้างหรือไม่ ส่งผลยังไงบ้างเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องที่จะมาคุยกันเนี่ย ต้องบอกว่าเรามีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆเลย มาพูดคุยกันในรายการของเรา เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นนางสาวไทยประจำจังหวัดนครปฐมนะคะ ในปี 2566 ด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ ศศิ สุริยะจันทราทองค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับผีเสื้อปีกบางค่ะ
ค่ะขอบคุณที่น้ำมาพูดคุยกันในรายการของเราเนาะ
ค่ะ
คืออยู่กับนางสาวไทยแล้วมันรู้สึกตะกุกตะกักเขินๆยังไงก็ไม่รู้วันนี้ค่ะ
เกร็งใช่ไหม
ที่ชวนน้ำมาคุยกันในวันนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำเองเนี่ยได้มีประสบการณ์ได้พูดคุยได้เจอกับเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษ และการเจอกับเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษ หรือว่าเรียกว่าเป็นกลุ่มเด็กพิการแล้วกันเนาะ ก็ทำให้เส้นทางชีวิตของน้ำนี้เปลี่ยนแปลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงมากๆจริงๆจนมาเป็นเราในทุกวันนี้อะค่ะ
อืม
เพราะประสบการณ์ในวัยเด็กนะตอนนั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ งั้นก่อนอื่นอยากเริ่มต้นถามน้ำอย่างนี้ค่ะว่าก่อนที่จะได้เจอกับเพื่อนพิการหรือเด็กพิเศษ มุมมองของเราที่มีต่อคนพิการ มีต่อกลุ่มเด็กพิเศษเหล่านี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ต้องย้อนไปถึงสมัยอนุบาลสมัยประถมเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนๆที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยตั้งแต่ในวัยนั้นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความพิการที่เป็นทางร่างกายที่เป็นแบบ
โอ้โชคดี
visible เนาะเราก็จะรู้ คือเราก็จะรู้ว่าคนนี้พิการทางการได้ยินพิการทางการเคลื่อนไหวทางการมองเห็น แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็น invisible ที่เป็นแบบ ความหลากหลายทางเรื่องของการเรียนหรือจิตใจหรือว่า
จิตใจหรือว่าค่ะ
ระบบประสาทอะไรพวกนี้ค่ะ คือเด็กเนาะเราก็ไม่มีทางรู้เลย เราแค่รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้ดูแปลกๆ
ค่ะ
ดูไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นโดยค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปในห้องเลยทำไม
อืม ค่ะ
ดูคิดช้าๆ ดูทำอะไรช้าๆ ดู
พฤติกรรมเนาะ
พฤติกรรมดูแปลกๆ ดูมองเราด้วยสายตาแปลกๆ
ค่ะอืม
แล้วก็ด้วยความว่าเราเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบ take care คนนั้นคนนี้ เราก็จะดึงดูดเพื่อนกลุ่มนี้ให้เข้ามาหาเรา
ค่ะ
คือเราก็จะเข้าใจแบบนั้นว่าเพื่อนดูแบบแปลกๆ
ใช้คำว่าแปลกๆเนาะ เวลาที่เราเจอใครที่ไม่เหมือนเรา
อืม
ใช้คำนี้ได้ไหม ไม่เหมือนเรา เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาแปลก
ใช
ค่ะ
แล้วการเจอคนพิการเนี่ย
่
หลายๆคนน่าจะรู้สึกคล้ายๆกัน คือยังไม่รู้หรอกว่าคนพิการความพิการคืออะไร ยิ่งสมัยเราเป็นเด็กๆอย่างนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วคือยุคนั้นน่ะเรื่องของความเข้าใจในภาวะที่มีความต้องการพิเศษอะมันแทบไม่มีเลยค่ะพี่พลอยพี่เปิ้ลเราแค่รู้แค่ว่าคนนี้พิการทางการมองเห็นพิการทางการได้ยินไปเรียนโรงเรียนเฉพาะทางแต่ว่าคนที่ดูแล้วเหมือน
ค่ะ จริง
ไม่ได้มีความพิการทางร่างกายเขามาเรียนอยู่ในโรงเรียนเรียนรวมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรหรือสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรแม้กระทั่งครูเองก็ไม่ได้มีความเข้าใจเพราะว่ายุคนั้นมันไม่ได้มีองค์ความรู้เรื่องพวกนี้ที่แบบมันเยอะเหมือนตอนนี้พอเราไปเล่าให้แม่ฟังว่าที่โรงเรียนมันเกิดอะไรขึ้นมีเพื่อนที่เป็นแบบนั้นแบบนี้แม่ก็จะบอกว่าให้แบบช่วยเหลือเพื่อนนะให้แบบสงสารให้เห็นใจเพื่อนเพราะว่าแบบเหมือนเพื่อนเขาก็อาจจะมีความลำบากของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเริ่มต้นจากความไม่รู้แหละ
ใช่
ความไม่เข้าใจ
ค่ะ
รู้สึกว่าแปลกอันนี้คือตอนแรกที่ยังไม่ได้รู้จักกัน
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
แล้วพอมีโอกาสมาเรียนกับเด็กกลุ่มพิเศษจริงๆเนี่ยค่ะมุมมองของเราที่มีกับกลุ่มเด็กพิเศษหรือกลุ่มคนพิการเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนอะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมันอยู่ตอนหนูอยู่ประมาณม.ต้นค่ะ
ค่ะ
คือมีเพื่อนในห้องที่มีความต้องการพิเศษเรา
อืม
นั้นเราเริ่มโตแล้วเราเริ่มที่จะรู้ว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยเวลาเรียนหนังสือเขาเรียนไม่เคยทันเลยในห้องเรียนแม้แต่นิดเดียวไม่เข้าใจเลยแล้วก็เหมือนเหม่อลอยตลอดเวลาเพราะว่าเขาเหมือนเขาตามไม่ทัน
อืม ค่ะ
แล้วครูก็จะตำหนิเพื่อนคน
อืม
ค่ะอืม
นี้เป็นพิเศษเหมือนว่าแบบเหมือนเรียนไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็
อืม
รู้แล้วแหละว่าเพื่อนเนี่ย อาจจะไม่ได้เหมือนกับเราหรือว่าเหมือนคนอื่นๆโดยทั่วไป
อืม
ค่ะ
เราก็เข้าใจแบบนี้แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆก็คือเพื่อนเนี่ยวันนึงเพื่อนมาขอว่า ช่วยสอนการบ้านให้หน่อยได้ไหมช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหม
ค่ะ
เราก็เลยไปช่วยเขาไปอธิบายไปสอนแล้วเราค้นพบว่าการที่เราค่อยๆสอนเขาเนี่ยโอเคตอนแรกมันอาจจะมันยากเนาะแต่ว่าพอเราค่อยๆย้ำเขาไปค่อยๆสอนเขาอธิบายซ้ำไปเรื่อยๆเราเห็นว่าจริงๆเราเขาทำได้นะเขาเรียนได้นี่
อืม อืม
อืม
นะแต่เขาแค่อาจจะขาดการช่วยเหลือที่มันแบบเฉพาะบุคคลที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจเรื่องนั้นได้มากขึ้นหรือตามเรื่องนั้นได้ทันมากขึ้นมันก็เลยเหมือนสร้าง
อืม ค่ะ
mindset ให้กับเราว่า เราประสบความสำเร็จในการสอนในการช่วยเพื่อนที่มีความต้องการพิเศษแล้วเราก็รู้ว่าเพื่อนกลุ่มนี้จริงๆเรียนหนังสือได้ถ้าได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสมค่ะ
อืมๆ
ใช่
เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะแล้วก็มันอาจจะมีผลกับการที่น้ำเริ่มคิดนะว่าเออเราสนใจทางด้านนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะ
หนูว่าแต่จริงๆก็คือเรียกว่าเราได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจเพื่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะเท่าที่พลอยฟังจากประสบการณ์ของน้ำอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะคือคิดว่ามันเป็นส่วนประกอบระหว่างโอกาสที่เราได้สัมผัสกับ
ใช่ อืม
เพื่อนที่มีความต้องการพิเศษจริงๆได้เห็นในมุมมองดีๆที่เหมือนหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสแล้วก็บวกกับสิ่งที่ แม่เราพยายามปลูกฝังว่าให้เราแบบมีความเมตตาต่อคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเข้าใจคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรา
เอื้อเฟื้อค่ะ
เรียนรู้ที่จะเข้าใจเพื่อนที่มีความต้องการพิเศษได้มากขึ้น
ค่ะแล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยเรายังได้ข่าวคราวเขาไหมคะหรือว่าติดต่อเขาไหม
ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะเพราะแบบสมัยนั้นมัน Facebook เพื่อนก็ไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
LINE ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
ค่ะ
แบบขาดโอกาสที่จะเหมือนติดต่อกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดต่อแต่ก็นำมาสู่การตัดสินใจ
อืม
เลือกเส้นทางชีวิตใช้คำนี้เลยได้ไหม <laughs> เพราะว่าตอน
ใช
อื่ม
นี้ น้ำเองนะคะก็เรียนด้านการศึกษาพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปริญญาโทด้วยแล้วก็ต่อปริญญาเอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ปริญญาเอก
ถามว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไงอะคือแค่เราเข้าใจพลอยเข้าใจว่าหลายๆคนนะคงจะมีความเข้าใจแหละหรือรู้สึกว่าอ๋อเข้าใจแล้วคนพิการเพิ่มมากขึ้นแต่ว่า จะนำไปสู่การที่เราอยากรู้อยากเข้าใจหรืออยากเรียนต่อด้านนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย โอ้ไม่ใช่ทุกคนเนาะของน้ำมันเริ่มมายังไง
ค่ะ
จริงๆมันเริ่มจากที่เราเข้ามาเรียนปริญญาตรีที่ครุศาสตร์จุฬานี่แหละค่ะคือ
ค่ะ
ตอนนั้นหนูเอกดนตรีเป็นครูสอนดนตรีเนาะก็
อืม
มันจะมีวิชาจิตวิทยาพื้นฐานแล้วเราก็ ชอบวิชาจิตวิทยาเรารู้สึกว่าแบบมันดีมันทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วในวิชาเนี้ยมันจะมีหนึ่งหัวข้อคือเรื่องจิตวิทยาเกี่ยวกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษเพราะเขาอยากให้เราให้คุณครูที่จะออกไปสอนเนี่ยได้รู้จักว่าในสังคมโรงเรียนในห้องเรียนของเรานะจะต้องมีเด็กที่มีความต้องการพิเศษที่เราจะต้องเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพอเราชอบจิตวิทยาเป็นพื้นฐานเดิมเรา
อืม ค่ะ
มีประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับเพื่อนที่เป็นเด็กพิเศษยิ่งเรียนมันก็อินเนาะ
อืม
หลังจากวันนั้นอะจำได้ว่าหลังจากที่หนูเรียนเสร็จอะหนูเดินลงไปหาอาจารย์ที่สอนคือจริงๆก็คืออาจารย์พิงค์อาจารย์ชนิสาที่สอนหนูอยู่ในทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คุยว่าแบบหนูอะมีความสนใจในเด็กพิเศษมากแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเนี่ยหนูเรียนดนตรีแล้วหนูอยากเอาดนตรีอะ ไปช่วยไปสอนเด็กพิเศษอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะตอนนั้น
อื ม
อืม
แล้วก็ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นมันจะมีทุนเรียกว่า Honor Program
ค่ะ
ก็คือให้เราสอบอะค่ะเพื่อที่จะเอาทุนนี้ไปทำวิจัยในด้านที่เราสนใจ
อืม
มันก็เลยได้โอกาสที่เริ่มว่าเอ๊ะเราจะทำวิจัยเรื่องอะไรดีแล้วก็พยายามหาว่าอะไรคือความสนใจของเราจริงๆคือตัวตนของเราจริงๆที่เราจะแฮปปี้ที่จะทำเรื่องนี้ไปประมาณแบบ 2-3 ปีของระยะเวลาทุนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยมาจบที่ว่าจริงๆเราสนใจเรื่องดนตรีกับเด็กพิเศษ
ค่ะ
มันก็เลยยิ่งขยับขึ้นมาเป็น
อืม
อืม
เรื่องของเด็กพิเศษที่มันเข้มข้นมากขึ้นพอจบป.ตรีอาจารย์ดนตรีก็บอกว่า เนี่ยคือเรามีคอนเทนต์ดนตรีแบบเต็มที่แล้วเนาะแล้วเราเรียนมาตั้งหลายปี
ค่ะ
เราน่าจะขยับไปเรียนในสาขาอื่นในสาขาการศึกษาพิเศษที่จะทำให้เราเข้าใจองค์ความรู้พวกนี้มากขึ้น
หรือเอาไปประยุกต์ได้
ใช่จะได้มีองค์ความรู้ทั้งสองอย่างที่มันแน่นทั้งคู่แล้วเราสามารถที่จะออกแบบการเรียนรู้ที่ใช้ดนตรีกับเด็กพิเศษได้สมบูรณ์มากขึ้นเข้าใจในสิ่งที่แบบเรายังขาดคอนเทนต์ในเรื่องของการศึกษาพิเศษอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ น้ำเรียนดนตรีเนี่ยเอกอะไรคะ
เอกขับร้องไทยค่ะ
ขับร้องไทยอืม
ใช่ค่ะ
แล้วได้เอามาใช้ ในวิชาที่เรียนต่อไหมคะ
ก็จะออกมาเป็นแบบ
ในที่สุด
รูปแบบของพวกกิจกรรมดนตรีให้ ด้วยเด็กพิเศษเนาะแบบการที่เขาจะมาฝึกร้องเพลงไทยเดิมกับเรามันอาจจะไม่ได้
ค่ะ
จำเป็นกับเขาไม่ได้เกิดประโยชน์กับเขาแต่ว่าการออกแบบกิจกรรมดนตรีที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของทักษะสังคมรวมถึงพัฒนาการในทุกๆด้านของเขาอันนั้นนะคือมันสำคัญมากกว่าซึ่งก็ได้ใช้
อืม
ประโยชน์จากองค์ความรู้ที่เรียนจากสาขาดนตรีศึกษา
เราสังเกตตัวเองเนี่ยแหละ แล้วที่พอชอบมากๆเลยก็คือการที่เราเชื่อมโยงประเด็นที่เราสนใจเข้ากับสิ่งที่เราถนัด
ใช
แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
่
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ จริงๆ สิ่งที่น้ำได้เรียนจากปริญญาโทจนตอนนี้กำลังทำปริญญาเอกนะคะ คิดว่าเราได้มีโอกาสสื่อสารกับคนทั่วไปให้เข้าใจในเรื่องตรงนี้ด้วยมากขึ้นไหมคะ
จริงๆ
เกี่ยวกับกลุ่มคนพิเศษ
มากขึ้นเยอะค่ะเพราะว่านอกจากเรียนแล้วก็ยังมีโอกาสได้ช่วยอาจารย์ในการทำโครงการที่เกี่ยวกับเด็กพิเศษแล้วก็เด็กที่มีความพิการแล้วก็ตอนที่เรียนปริญญาโทคือช่วงที่ไปประกวดนางสาวไทยพอดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นก็ได้โอกาสในการที่จะพูดเรื่องของเด็กพิเศษถ้ามีรอบไหนให้หนูพูดหนูพูดทุกรอบเรื่องเด็กพิเศษจนแบบคนบอกว่าพี่เลี้ยงก็เราจะเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นบ้างไหม ไม่ค่ะหนูจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าแบบมันเป็นสิ่งที่หนูอยากจะสื่อสารให้
อืม
คนได้แบบรับรู้แล้วก็เห็นผลว่ามันได้ผลจริงๆว่าแบบคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะเด็กพิเศษเรียนหนังสือได้แล้วมีครูที่
อืม
ค่ะ
สามารถที่จะสอนเด็กพิเศษได้
อืม
นะคะ
อืม
อืม
มันมีส่วนนะคะ เพราะว่ายิ่งเรามีโอกาสที่จะพูดในที่สาธารณะเนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับน้ำเองอะค่ะประสบการณ์ในวัยเด็กเนาะที่ได้เรียนรวมกับเด็กพิเศษเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่จะเรียนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันอยากถามว่าสำหรับตัวเราเนี่ยเรื่องนี้มันมีความสำคัญไหมการที่ได้ทำกิจกรรมด้วยกันได้เรียนด้วยกันได้มาคลุกคลีกัน
มันสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่า
อืม
เด็กทุกคนจะได้เห็นว่าบนโลกนี้มันมีคนที่มีความแตกต่างหลากหลายจากเราอีกเยอะเนาะแล้วคนกลุ่มนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
อืม ค่ะ
อืม
ที่เราจะต้องออกไปอยู่จริงๆถ้าเขาเคยสัมผัสว่ามันมีคนกลุ่มนี้อนาคตเขาจะออกไปเป็นอาชีพอะไรเป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกหรือว่าเป็นนักการเมืองอะไรเงี้ยเขาจะรู้ว่าการทำงานของเขายังต้องคำนึงถึงคนกลุ่มนี้อยู่เสมอ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆครั้งอะเราก็จะเห็นเนาะ
อืม
นโยบายบางอย่างมันไม่ได้เอื้อต่อคนพิการเพราะว่าบางคนเขาลืมไปเลยด้วยซ้ำว่ามันมีคนกลุ่มนี้อยู่ในสังคมด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่า
อืม
ค่ะ
อย่างในประเทศที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างคนทั่วไปกับคนพิการเนี่ยเพราะว่าเขาได้เห็นแล้วก็ได้เข้าใจจริงๆว่าคนพิการก็สามารถแล้วก็มีสิทธิที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสังคมได้อย่างเท่าเทียมเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมอืมอืมถ้าเราได้อยู่ด้วยกันเราก็จะได้เรียนรู้รู้จักกันมากขึ้นและเข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าประเด็นนี้ไม่ได้แค่สำคัญกับคนที่มารู้จักกับคนพิการเนาะสำคัญกับตัวพลอยเองด้วยเหมือนกันที่เป็นคนพิการเนี่ยพลอยเป็นคนตาบอดเนี่ย
ค่ะ อืม
คือการที่พลอยได้ออกไป ใช้ชีวิตรวมกับคนอื่นๆในสังคมอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักที่จะปรับตัว
ใช่ค่ะ
รู้จักที่จะ
จริงค่ะ
เข้าใจคนอื่นบ้างไม่ใช่ให้คนอื่นมาเข้าใจเราอย่างเดียวหรือว่า
จริง อืม
รู้จักที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่คนไม่เข้าใจเราบ้าง
อืม
อันเนี้ยพลอยว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้แหละอย่างคนตาบอดเองเนี่ยหรือคนที่เป็นเด็กพิเศษเด็กออทิสติกอะไรต่างๆเนี่ยเนาะมันก็จะมีประเด็นว่าเอ๊ะควรจะให้ไปเรียน ร่วมกับเด็กทั่วๆไปไหม
ค่ะ
ควรจะไปเรียนเมื่อไหร่และเรียนเนี่ยเรียนห้องเดียวกันเลยดีไหมหรือว่าเขาจะต้องแยกออกมาเรียนอีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ยคือมันเป็นประเด็นที่พลอยเองก็ได้ยิน
อืม ค่ะ
มา
ใช่ค่ะ
ตลอดนะเป็นข้อถกเถียง
คนส่วนใหญ่ในสังคมไม่ค่อยได้มีประสบการณ์แม้กระทั่งครู
ค่ะ
เองก็เคยเป็นนักเรียนที่ไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กพิเศษมาก่อนพอไปเป็นครูปุ๊บ ก็ไม่รู้จะรับมือยังไงไม่เคยประสบกับการที่มีเพื่อนที่มีความต้องการพิเศษอยู่ในห้องเรียนแล้วโดยเฉพาะการที่เราไม่เคยสัมผัสกับเด็กพิเศษอ่ะมันทำให้เรากลายไปมองว่าเด็กพิเศษคือภาระที่อยู่ในห้องเรียน
อืม ค่ะ
อืม
ครูหลายคนจะมองแบบนั้นจริงๆซึ่ง มันก็เป็นทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะแบบน่ากลัวเนาะกับการที่จะพัฒนาการศึกษาให้มันมีความเท่าเทียมเราอยากเป็นอาจารย์
อืม ค่ะ
อยากเป็นครูที่เป็นครูที่สอนครูให้ออกไปเป็นครูอีกทีนึง
อืม
ซึ่งก็อยากจะเป็นสอนให้ครูเนี่ยได้เห็นว่ายังต้องคำนึงถึงเด็กพิเศษเนาะเพราะว่าแม้กระทั่งครูทั่วไปอ่ะในปัจจุบันอัตราการเกิดของเด็กพิเศษเนี่ยก็มีจำนวนที่มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในห้องเรียนนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะหวังพึ่งแค่สาขาการศึกษาพิเศษว่ามีแต่ครูการศึกษาพิเศษจะต้องดูแลเด็กพิเศษเท่านั้นเนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเด็กพิเศษก็มีทั้งในระดับที่มีอาการ รุนแรงมากจนถึงอาการน้อยในกลุ่มที่มีอาการที่ไม่ได้รุนแรงเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนในชั้นเรียนได้ซึ่ง
อืม
ครูทั่วไปก็จะต้องรู้วิธีแล้วก็เข้าใจในการที่จะสอนในการที่จะให้ความรู้กับเด็กกลุ่มนี้ให้มากขึ้นนะคะก็อยากจะแบบ
ค่ะ
พัฒนาตัวของหลักสูตรให้ครูทั่วไปได้มีทักษะตรงนี้เพื่อที่จะให้เด็กพิเศษเนี่ยได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างจริงๆอะค่ะ
อืม
เป็นความตั้งใจที่ดีมากๆเลยนะคะอยากให้มีคนที่ตั้งใจแบบนี้เยอะๆเพิ่มขึ้นในสังคมเลยทีนี้
ค่ะ อืม
อยากถามต่อเข้าใจว่าเรียนมาจนถึงปริญญาเอกเนี่ยน่าจะได้ คลุกคลีได้ทำงานกับคนพิการหลากหลายกลุ่มอยากถามต่อว่าอะแล้วโครงการที่เราทำมาหลากหลายเนี่ย มีอันไหนบ้างไหมที่เราประทับใจเป็นพิเศษแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ อะไรหลายๆอย่างจากโครงการนี้
จริงๆจากในหลายโครงการนะคะทำให้หนูเข้าใจประโยคนึงได้ชัดเจนมากขึ้นเลยก็คือการเลี้ยงเด็กคนนึงต้องใช้คนทั้งหมู่บ้านมันไม่ใช่แค่หน้าที่ของพ่อแม่หรือครูหรือหมอแต่มันคือหน้าที่ของคนทุกคนในสังคมในทุกส่วนที่จะ
อืม
หล่อหลอมสังคมสร้างบริบทบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตของคนพิการแล้วก็เด็กที่มีความต้องการพิเศษเนาะอย่างเช่นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องการจ้างงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการสุดท้ายโครงการนี้มันก็จะต้องจบแบบเด็กก็ยังไม่มีงานทำอยู่ดีแต่สถานประกอบการรับก็ไม่ได้ว่าจบแต่คือคนที่ทำงานร่วมกันในนั้นก็จะต้องมีความเข้าใจคนพิการที่เข้าไปทำงานในสถานที่นั้นๆ
อืม ค่ะ อืม
เข้าใจว่าข้อจำกัดของเขาคืออะไรความสามารถในการทำงานของเขาเขาเหมาะสมกับการทำงานด้านไหนดึงศักยภาพของเขาออกมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราแต่ว่ามันคือคนทุกคนในสังคมที่จะต้องเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็สิ่งที่จะทำให้คนในสังคมเข้าใจได้ก็คือการศึกษามันก็จะย้อนกลับมาว่า
อืม
ทำไมในห้องเรียนถึงต้องมีเด็กพิเศษ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ดีกับตัวเด็กพิเศษเองแต่มันดีกับตัวเราที่เป็น
อืม
เด็กคนทั่วไป
เด็กโดยทั่วไปด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแทนที่คนทั่วไปอะมักจะคิดว่าคนอื่นที่เป็นคนกลุ่มน้อยนะจะต้องปรับตัวแต่จริงๆแล้วเราอะต้องปรับตัวแล้วก็เปิดที่จะปรับตัวเปิดใจ
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าใครต้องปรับตัวแหละมันเป็นเรื่องที่ทุกคน <laughs> ต้องปรับตัวและเรียน่รู้ที่
ทุกคนใช
อืม
จะอยู่ร่วมกันไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่น้ำแบ่งปันมาเด็กคนหนึ่งเติบโตจากการที่
ต้องอาศัย
ต้องคนทั้งหมู่บ้านเนาะ
คนทั้งหมู่บ้านอ่ะอันนี้พลอยว่าจริงเลยอย่างตัวพลอยเองอ่ะก็รู้สึกว่าเราคงไม่ได้เรียนมาขนาดนี้หรือเราคงจะไม่กล้าที่จะออกมาดำเนินชีวิต ขนาดนี้ถ้ามันไม่มีทุกคนอยู่ ถ้ามันไม่มีคนที่คอยมาสนับสนุน
อืม
เราในทุกๆวันในกิจกรรมทุกๆอย่างที่เราทำอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าโอ้ยมันไม่ใช่แค่เด็กคนหนึ่งที่โตขึ้นมานะ
ใช่
ใช
ทุกๆทุก่ๆคนในทุกๆวันของเราในวันนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะ
จริงค่ะเพราะว่าแค่เราออกจากบ้านเนอะคุณพ่อแม่มาส่งเนี่ยเข้าโรงเรียนเราก็เจอคนอื่นๆที่จะช่วยส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริมเราแล้วในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ ใช่
ฟังดูแล้วเหมือนเราคอยสังเกตเราคอยค้นหาวิธีจัดการปัญหาหรือวิธียังไงนะที่จะทำให้
ใช่
เด็กพิเศษหรือเพื่อนๆเราที่เป็นกลุ่มคนพิการร่วมกับตัวเราเนี่ยเราอยู่ด้วยกันได้ดีขึ้น เราเข้าใจกันมากขึ้นเราเชื่อมโยงกันได้มากขึ้นเพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆและอยากให้เกิดขึ้นเยอะๆเลยในสังคมไทย
ค่ะ
ทีนี้อยากชวนน้ำแชร์นิดนึงว่าเอ๊ะแล้วที่เราบอกว่าเราพยายามที่จะสื่อสารเรื่องนี้กับคนในสังคมมาตลอดเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเด็กพิเศษวันนี้ในรายการของเราเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างไหมที่น้ำอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสื่อสารไปถึงสังคมเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเด็กพิเศษตรงนี้
อยากให้ทุกคนมีความเห็นอกเห็นใจต่อจริงๆมันไม่ใช่แค่กับเด็กพิเศษหรือว่าเด็กพิการเนาะแต่กับคนที่อาจจะมีความแตกต่างจากเราไม่ว่าในด้านไหนให้เข้าใจว่าสิ่งนี้มันคือความแตกต่างหลากหลาย
อืม
ซึ่ง เขาก็คือส่วนหนึ่งในสังคมเช่นเดียวกับเรา ถ้าเราตั้ง mindset แบบนี้ได้ มันก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันระหว่างทั้งเราทั้งคนพิการหรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้เหมือนเราอ่ะ เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือการช่วยเหลือเด็กกลุ่มนี้เนาะ
อืม
เราอาจจะต้องขอความร่วมมือจากคนทุกฝ่าย
อืม
คนทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหา แต่จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะ มันคือสิ่งที่เป็นความท้าทายที่เราจะต้องร่วมกันเผชิญ แล้วก็
ค่ะ
ช่วยเหลือหาทางออกไปด้วยกันนะคะ
อืม
อืม
อยู่ที่มุมมองอยู่ที่แนวคิดเลยเนาะถ้าเรามองว่ามันเป็นปัญหาเป็นความยุ่งยากมันก็เป็นปัญหาเป็นความยุ่งยากถ้าเรามองว่าเป็นความท้าทายที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็อยู่ร่วมกันมันก็เป็นความท้าทายแล้วเราก็จะเจอวิธีที่เราจะอยู่ร่วมกันได้
ใช่
มันอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราจำเป็นต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมคนนั้นถึงเป็นอย่างนี้
อืม
แต่เรารับรู้และเราเข้าใจ หนูว่าสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วในการที่เราจะอยู่ร่วมกัน
วันนี้ดีมากๆเลยที่ได้เชิญน้องน้ำมาคุยนะคะแล้วก็ทำให้เราแล้วก็ผู้ฟังด้วยค่ะจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วสังคมของเราอ่ะมันมีความหลากหลายแค่เข้าใจแล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้นะคะจะได้สามารถปรับตัวเข้ากันกับทั้งกลุ่มคนหลากหลายและก็กับสังคมของเรา
ค่ะแล้วก็อยากจะชวนทุกๆคนเนาะให้ลองกลับมาสังเกตความหลากหลายสังเกตกลุ่มคนต่างๆที่อยู่รอบตัวเราบางทีเราอาจจะค้นพบแรงบันดาลใจค้นพบเส้นทางในชีวิตที่เราจะเลือกก้าวต่อไปจากกลุ่มคนเหล่านี้เช่นเดียวกับน้องน้ำด้วยก็ได้เนาะ
ค่ะขอบคุณน้องน้ำมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้สำหรับผู้ที่สนใจติดตามเพจสำนักพิมพ์ผีเสื้อปีกบางนะคะก็เรามีเพจทาง Facebook ติดตามกิจกรรมของเราได้เช่นกันวันนี้หมดเวลาแล้วเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เมื่อความพิการไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาฉุดรั้งความกล้าที่มีอยู่ในตัว เรียนรู้เรื่องราวชีวิตคนพิการและการอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจให้เพิ่มขึ้น กับรายการคุยกับผีเสื้อปีกบาง ดำเนินรายการโดยพลอยสโรชา กิติสิริพันธ์บรรณาธิการผู้พิการทางการมองเห็นคนแรกของประเทศไทย และกัญญสอนตันสุปผล เจ้าของเพจรีวิวหนังสือ อ่านอีกครั้งก็ยังชอบ